น้องปกไปสกุสกุลวันนี้เรากินขนมกับตาดีเดา
ไม่ อ้าว ตตีดาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็อยู่เทียงไห่เทียงนาเหมือนเดิม เอาตาตีน้องสวัสดีก่อน ยายดวง
อ้าวสวัสดีค่ะ แกงหน่อไม้มาเด้อ
เบิ่งเด้อ แกงหน่อไม้มาเด้อผู้แกงมันยายติ๋ง ยายสงวน
สวัสดีจ้า มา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 กินแกงหน่อไม้น้ำกันพี่น้องเอ้ย
อยู่ไฮอยู่หน้าอยู่สวนตะแหลบริการคือเก้าพี่น้องเอ้ยเห็นบ่
อยู่แพอยู่
แบบธรรมชาติบ้านเฮา
อยู่แพเฮาหั่นน่ะ มา เบิดโควิดก็มาเล่นน้ำแน่ล่ะ
แกงหน่อไม้ใส่หยังนี่ยาย
ใส่เฮ็ดเผิงทาม
ใส่เห็ดเพิ่งทาม พี่น้องเอ้ยแม่น้องจุนไป
เฮ็ดตับเต่าแหละ
แม่น้องจุน ไปหาเห็ดไปหาอันนั้นก็บ่ได้ดอกพี่น้องได้หน่อไม้มาได้แกงหมอหน่อยๆล่ะ
ตาเหล่บ่คนไปเก็บ
สิมาเบิ่ง เห็ด
เฮ็ดป้านั่นบวกอยู่หันเอาออก
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดตับเต่าเด้อพี่น้อง เห็ดตับเต่าตะแหล่บริการเพิ่นไปหา แล้วก็อันนี้ ปักม่วงกระสอซุก
เฮ้ยควายเป็นอย่างนี้
นี่แหละพี่น้องจ้าอยู่แบบบ้านๆเฮานี่แหละ
เออทำไมควายเป็นอย่างนั้นทำไมควายเป็นคนสัว
อันนี้มันเป็นเห็ดขมพี่น้องจ้า เห็นบ่ แบบบ้านๆบ้านๆเฮาเอาให้ยายเพิ่นแกงแล้วก่อนจักมาเบิ่งเนาะจ้าเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินน้ำกันจ้าเอ๋นะตอนบ่ายๆ เสร็จแล้วหน้าตาก็งามงาม มาเด้อจ้ามากินน้ำกัน นี่พี่น้องเห็นบ่พี่น้องกินแบบนี้มันยังแซ่บสาดบึ้มลง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อแกงหน่อไม้ฮ้อนๆอากาศแห้งฮ้อน
อืม บ่กินอ่างดอกพี่น้องเอ้ยอ่าง อ่างแต่แกงหน่อไม้
เปิดพัดลมเลยดาวเอ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็พอคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แม่น้องจูกินแซบเลยจ้าหากได้แชร์ก็กดติดตามสิบ่พลาดคลิปต่อไป
ข้ามจะไปว่ามันบ่ฮ้อนเด้อมันฮ้อนเด้อ ก็ว่าจังได๋